นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงปรารถนาซาตานร้าย ตอนที่ 17 เช้ามืดวันต่อมา หลังจากพายุสงบ กัลยาก็ออกมารับลมที่ชายหาด เพราะเจ้าของเกาะยังไม่ตื่น เธอทอดสายตามองทะเลกว้าง คิดไปสารพัดว่าจะหักห้ามใจไม่ให้รักเขาได้อย่างไร เหมียว กัลยาหันขวับกลับไปมองตามเสียงเรียกทันที พี่แก้ว เธอมองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ แก้วเห็นผู้คุมร่างยับแอบหลับ จึงออกมาด้านนอกเพราะนอนไม่หลับ ไม่คิดเลยว่าจะได้พบกับเธอ พี่เห็นเหมียวลงมาคนเดียว ก็เลยแอบตามลงมา เธอสบตาเขา ดวงตาของเขายังเหมือนเดิม เขาหวังดีกับเธอ มองเธอด้วยสายตาดวงเดิมจากที่เธอ ต่างจากเธอบัดนี้ ที่มันได้เปลี่ยนไปแล้ว กัลยาจึงเลือกที่จะหลบตาเขาด้วยความละอาย พี่แก้วรู้ได้ยังไงคะว่าเหมียวอยู่ที่นี่ ไม่สำคัญหรอกเหมียว แต่ทำไมเหมียวไม่บอกพี่ล่ะ เหมียวก็รู้ว่าพี่ช่วยเหมียวได้ แล้วเหมียวก็คง แก้วขบกรามรู้สึกเจ็บปวดจนบรรยายเป็นคำพูดออกมาไม่ได้ เหมียว เธออึกอักแล้วต้องตกใจเมื่อจู่ๆแก้วก็ขยับเข้ามาแล้วกุมมือของเธอไว้ กัลยาหันซ้ายหันขวาอย่างตระหนก เพราะกลัวว่าซาตานร้ายจะมาเห็นเข้า แต่ทว่าแก้ว เขากลับไม่กลัวในเมื่อเขารักกัลยา พี่แก้วคะ ปล่อยเหมียวเถอะค่ะ เธอพยายามดึงมือหนีอย่างหวาดกลัว พี่แก้ว ปล่อยเถอะนะคะ ถ้าพี่ไม่อยากเดือดร้อน พี่ไม่กลัว แค่เหมียวบอกว่ารักพี่คำเดียว นานแค่ไหนพี่ก็จะรอ ผมว่าคุณอย่ารอดีกว่าคุณแก้ว เสียงห้าวห้วนคำราม กัลยาสะดุ้งเฮือก หันไปสบตากับนายเพลิง ที่จ้องมือของเธอ ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ คุณมันเห็นแก่ตัว เหมียวก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เธอมีหัวใจนะคุณ เพลิงเบะปาก แล้วไง ก็อย่างที่บอก เธอทำสัญญากับผม ผมไม่เคยกักขังเธอเลยสักนิด คุณจะทำไมไม่ทราบ เขาลอยหน้าพูดยิ่งทำให้แก้วโกรธแค้น ขณะที่เพลิงกระชากแขนของกัลยาอย่างดุดัน เขาดึงเธอมาด้านหลังของเขาขณะที่มันยิ่งสร้างความเดือดดาลให้กับแกเป็นอย่างมาก เขาใช้ช่วงเวลาที่เพลิงไม่ทันระวังตัว พุ่งใส่ตัวจน ขณะที่เพลิง ไม่ทันได้ระวัง ทั้งคู่ล้มกลิ้งเกลือกกันอยู่บนทราย กัลยากรีดร้องทำให้ทุกคนรีบมาดูเหตุการณ์ แม้แต่กรกมลเอง กัลยาพยายามจะเข้าไปห้าม แต่คนอย่างเพลิงมีหรือจะยอม เขาสู้กลับ จนแก้วโดนไปหลายหมัด กระทั่งคนของเพลิงเข้ามาห้ามทับ แยกแก้วออกจากเขาได้สำเร็จ กัลยาโผล่เข้าหาแก้ว เพราะเขานอนอยู่บนพื้นทราย ครั้งนี้จะไม่มีการรีรออีกต่อไป เมื่อกัลยาถูกเพลิงกระชากออกมาอีกครั้ง ส่งแขก เพลิงสั่งคนของเขาเสียงดัง ขณะที่เขาแบกร่างของกัลยากลับเข้าห้อง เขาคาดโทษเธออย่างหนัก ที่บังอาจแอบออกมาพบกับคนรัก และมันทำให้เขาทั้งหึงทั้งหวง ที่เห็นเธอจับมือกับไอ้หน้าจืดนั่น เขาโยนเธอ ลงกับเตียงดังตุบ ก่อนจะคว้าเธอพาดกับตักแล้วตีก้นเธอถึง2 ครั้ง กรี๊ด เจ็บนะ รักมันมากใช่ไหม ที่ตีเนี่ยจะได้ให้เจ็บแล้วจำ ทีหลังจะได้ไม่ไปให้ท่ามันอีก จำไว้ เขาข่มขู่เธอ อันที่จริงเขาไม่ได้ตีเธอแรงเลย แต่มันเป็นเพราะความหวง บวกกับความตกใจของกัลยาเอง ที่เธอเผลอร้องออกมา เธอจ้องเขาด้วยความโกรธ คราวนี้เธอลุกขึ้นมาชกเขาอย่างเต็มหมัด แล้วเตะเขาอย่างเต็มรักที่วางขาของเขานั่นแหละ แล้วเธอก็ออกวิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิต ชายหนุ่มจุก จนหน้าดำหน้าแดงอย่างบอกไม่ถูก จะตามออกไปก็ลุกไม่ขึ้น จึงสั่งลูกน้องให้ตามเธอไปแทน ไม่นานร่างเล็กๆก็ถูกลากกลับมาที่ห้อง ทั้งที่เขายังไม่หายจุก กัลยากรีดร้องกระวนกระวาย ยีเด็กบ้า คิดจะหนีไปไหนฮะ กัลยา นั่งพับเพียบลงกับพื้น เธอหอบอย่างหมดแรง มองเขาด้วยดวงตากลมโตขวางขุ่น พวกลูกน้องของเขาออกไปกันหมดแล้ว และคราวนี้เขาอยากจะชำระโทษเธอ เมื่อเขาขยับเข้าหาเธออย่างใจเย็น อยากให้สูญพันธุ์นักใช่ไหม งั้นก็ดี มาเป็นแม่พันธุ์ให้ผมก็แล้วกัน พูดจบเธอก็กรีดร้อง ดิ้นรนอย่างไม่คิดชีวิต เขาทำจริงๆ เขาลงโทษเธอ เธอทั้งโกรธทั้งน้อยใจ แม้จะแพ้เขาทุกทีไป แต่จะไม่ให้เธอแก้เผ็ดเขาก็คงไม่ใช่ที่ คราวนี้เธอขัดขืนเขาเต็มแรง เธอไม่ยอมง่ายๆอีกต่อไป ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน คนบ้า คนเลว ฉันเกลียดคุณ เธอเอาแต่ย้ำคำเดิม รู้แล้วเว้ยว่าเกลียด ไม่ต้องย้ำ เพลิงคำราม ลอกคราบเธอจนอยู่ในชุดวันเกิด สุดท้ายเธอก็ต้องยินยอมเขา แต่ครั้งนี้บทรักของเขารุนแรงเหลือเกิน อย่างกับเขาจะใช้บทรักเพื่อทำโทษเธอ อย่างไรอย่างนั้น เขาสามารถทำให้กัลยาทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกัน เธอผวาเฮือก เมื่อเข้าสู่ภาวะของความสุขอันสูงสุด มือเล็กๆกอดรัดเขาแน่น ราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป สุดท้ายเธอก็ตอบรับเขาอย่างน่าอายที่สุด หลังจากได้ไปเที่ยวยังดินแดนสวรรค์ชั้นฟ้า หญิงสาวจึงรอกระทั่งเขาหลับไปอย่างใจเย็น หลังจากนั้นจึงใส่เสื้อผ้ารัดกุมที่สุด แล้วค่อยๆย่องออกมาอย่างเงียบเชียบ ต่อไปนี้เธอจะไม่ยอมให้เขามาออกคำสั่งกับเธอได้อีกต่อไป เธอหลบคนงานของเขา แล้วรีบวิ่งผ่านประตูออกไป โดยอาศัยความตัวเล็กและคล่องตัวของเธอเอง คอยดูนะ ฉันจะไม่ยอมอยู่ใต้อานัตของคุณอีกแล้ว และแล้วเงาเล็กๆของเธอก็ค่อยๆหายไปกับความมืดในป่า เพลิงตื่นขึ้นมาอย่างตกใจ เขาไม่พบกัลยาอยู่ในห้อง เดินหาจนทั่วแล้วก็ยังไม่พบ และด้านนอกก็ไม่มีใครสักคนที่เห็นเธอ เขาออกหาตามชายหาดก็ยังไม่พบอีก จึงทำให้นายหัวเพลิงเกิดความเป็นห่วงและยุ่งยากใจ เธอไม่เคยหายไปไหนมาก่อน เขาให้คนของเขาตามหาเธอจนทั่ว กลับไม่พบ โอ้กัลยา ใจของเขาจะขาดอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยกลัวอะไรเช่นนี้มาก่อนเลย สองคนนั่น ไม่ควรมาที่นี่ เธอไม่ควรจะน้อยใจเขา ทั้งคู่ไม่ควรจะโกรธกัน เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายใจเธอเลย เขาหาเธอแทบพลิกแผ่นดินป่า ทั้งชายหาดและทะเล ยิ่งการค้นหายืดเยื้อออกไปเท่าไหร่ หัวใจของเขาก็ยิ่งหวั่นไหว มืดแบบนี้เธอจะหายไปได้ยังไงกัน คนของเขาและเพลิงออกตามหาจนทั่ว เขาหวาดกลัวมากขึ้นทุกขณะ ไม่รู้เลยว่ากัลยาจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เขาเฝ้าภาวนาขอให้เจอเธอ ขอให้พบหญิงสาวในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด กระทั่ง เช้ามืดของวันใหม่ เพลิงจึงพาร่าง อันอ่อนระโหยโรยแรง เพราะไม่ได้กินไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวาน จนตลอดทั้งค่ำคืนที่ผ่านมาที่ออกตามหาเธอ เขากลับเข้ามานั่งพักในบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขาน้ำตาซึม อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความมั่นใจที่มีเริ่มสั่นคลอน เมื่อค้นหาเธอเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ไม่ว่าจะที่น้ำตกหรือที่ทะเลก็ไร้ร่างอรชรของคนที่เขารัก เธอหายไปไหน ถูกใครจับตัวไปหรือเปล่า ไอ้สามคนที่เคยคิดไม่ดีกับเธอ ก็ถูกนำตัวมาสอบสวน แต่ทว่า ทั้งสามก็ไม่มีใครได้พบเธอ เขาเพิ่งจะเข้าใจในตอนนี้เองว่า แท้ที่จริงแล้วเขาหลงรักกัลยาเข้าเต็มหัวใจ และเขาจะไม่มีวันยอมให้เธอหายไป เธอคือดวงใจของเขา เขาเดินอย่างอ่อนระโหย โซซัดโซเซกลับมาที่ห้องเขา แต่ทว่า ดวงตาคมดุ ต้องเบิกโตตื่นตะลึง ราวกับว่าเขา ได้พบนางฟ้าในดวงใจ จบแล้วนะคะ เพลิงปรารถนาซาตานร้ายตอนที่ 17 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ มีเวลาเขียนแค่นี้แหละ ตาขอตัวอัปโหลดเสร็จแล้วก็จะนอนนะคะ ขอพักผ่อนบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังเหมือนเดิมนะ รบกวนเพื่อนๆนะคะ ช่วยชมสิ่งที่น่าสนใจให้ตาด้วยนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของตาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะอาจจะงงๆเนาะ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะก็หลังจากที่ทำงานประจำแล้วก็มานั่งเขียนนิยายให้ทุกคน ได้ฟังเนาะเขียนแล้วก็อ่านนะคะ ตาเขียนสดนะคะทุกอย่างคือสดจริงๆเรียวจริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ